Salaki ko sayang. Yang kau paling manis aduh mama eh, jangan salah tingkah saja kau manis eh, kau bikin saya salting salah.
สวัสดีค่ะ ลูกๆที่น่ารักของคุณครูแพทซี่ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ หมวดหมู่คำกริยาค่ะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าคำราชาศัพท์ คืออะไร คำราชาศัพท์หมายถึงคำเฉพาะสำหรับพูดกับพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านาย ต่อมาหมายรวมถึงคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ข้าราชการและก็สุภาพชนด้วยค่ะ วันนี้เรามาดูคำราชาศัพท์ที่เกี่ยวกับกริยานะคะ คำแรกพระราชดำรัส ความหมายคือ พูด คำต่อไปตรัส ความหมายคือ พูดด้วย คำต่อไป เสด็จพระราชดำเนิน ความหมาย คือการเดินทางไปที่ไกลๆ คำต่อไปเสด็จลง ความหมาย คือเดินทางไปที่ใกล้ๆ ทรงพระราชนิพนธ์ ความหมายคือ การแต่งหนังสือ คำต่อไป ทรงพระกาสะ ความหมายคือไอ คำต่อไป ทรงพระปรมาภิไธย ความหมายคือ ลงลายมือชื่อ